สวัสดีครับ มื้อนี้มานั่งเรือที่แรกในฮ่องกงครับผมข้ามฟากมากับการปากครับผม ครับผม การปากพานั่งเรือข้ามฟากเดี๋ยวจะเป็นจั่งใดเราเบิ่งได้กันนะครับ นี่ครับ การปากโอ้ปั่นโจนเชื่อ <laughs> ต้องทงบูปั่นโจนเชื่อ ครับเรือกำลังเขาเรือเข้ามาแล้วครับนี่ ครับ ครับผม เราเปิดไปอาจารย์
ยังครับจะมา เรือห่าง
เรือห่าง
นะครับเปิดแล้ว
สิบ่เมาเรือบ่เนาะ บ่ต้องได้โซ่หยังกันวะ แล้วครับลงเรือแล้วครับผม เรือแล้วครับ ขึ้นเรือแล้วครับ ตาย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  ขึ้นไปชั้นสองบ่วะเป็นยังไง เมาเรือเลยวะ โยกเงกโยกเงกเลย ข้างนี้วะ
เอาเลยนะ
เออ คอยถ่ายรูปป่ะนี่
ได้อยู่เลยนะ
มาแล้วมาแล้ว ออกแล้วครับเรือออกแล้ว เออ หมดแล้วครับสิข้ามไปฟังคุณละ สิข้ามไปฟังคุณแล้วครับหมองผมอยู่ วันเรา ฟังคุณเขาเอิ้นฟังฮ่องกง ฟังนี่ฟังเกาหลีครับ แล้วครับ ออกแล้ว คนครับผม กันปัก ออกแล้วครับออกแล้ว ออกแล้วครับออกแล้ว ครับไปตกน้ำกันเลย ครับเราไปฟังครับ ฟังแล้วครับ นะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ข้ามเลยครับข้ามแล้ว เอาละครับ จารย์ว่าชั้นสองขึ้นได้จ้ะ ชั้นสองก็ขึ้นได้จ้ะ อ๋อ เอาชั้นนี้ละ
เขาต้องขึ้น เขาขึ้น
ขึ้นมองนี่บ่
แม่นครับ ย่างขึ้นมาอีก
โอเคครับผม เอาละครับ สวยงามครับฮ่องกง โอเค อาจารย์ โอเค สุดยอดครับ โอเค บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม นี่แหละครับฮ่องกง ไปแล้วครับ ไปแล้ว